1 2 3 4 5
5ลบ3
3ลบ3ลบกับ2ก็ได้2
อ๋อเอา3
2เหมือนกันไหม
ใช่เลข2
ไม่ใช่2มาหามัน
เรื่อยๆ
ปีตูดี
ต่อไปข้อ10 6ลบ4เร็ว
ลบ4
เออเอาไปเททิ้งให้หน่อยไป
1 2 3 4 5 6
เลขอะไรนะคู่กันถึงจะ
4ลบ
เลข7คู่กับเลข3หนูก็เอาเลข7กับเลข3มาเขียนติดกัน หนูเอาเลข7มาเขียนไว้ข้างหน้าก็ได้7คู่กับเลขอะไรนะ
ก็ได้2
เหลือเลขอะไร
ง่ายไหม
เหลือเลข1
โอ้ปรบมือให้ตัวเองครับปรบมือให้ตัวเองเก่งมากชูนิ้วอย่างนี้ให้ป้าการดู